สบายดีปะลุงพ่อพ่อต้องหนองมอสคือเก่ามื้อนี้ก็ตอนเช้าๆก็ได้ลงดำนาคือเก่าปะลุงไง ลงมากับน้องเยี่ยมสองคน
สบายดีปะลุง
ดำนาคนเดียวแม่สองคนปะลุง ดำเละเลยแต่จะเป็นหนาน้องมอสปะลุงดำแต่ละแล้ว ให้นี่ก็บ่อยากไปได้ปะลุงเอ้ย เอาอีปุระซองหนาก็พอ ให้นี่ก็ ว่าเดี๋ยวท้ายไว้หลายแต่ได้ดำซองให้ เมื่อคืนนี่ฝนตกแต่ว่าเยี่ยม บ่ตกบ่เมื่อคืนนี่ ตกไหนเดียวนั่นเกี่ยวมา ใครจะยังมีน้ำมาตกไหนเดียวกัน มีน้ำข้างไว้ ให้เนี่ยดำคำว่านี่พะลงเลย ในได้ให้เลย เรืออยู่น่าเสียหายเนาะ เรือลายให้เรือสิบก็ให้บ่ เนี่ยมอดสิพาไปเบิ่งพอดมอดขาดไว้เมื่อคืนนี่ ขาดไว้แล้วฝนตกมาแห้งแล้วฝนขาดไว้ปะลุงเอ้ย เดี๋ยวนี้มันเธอมีน้ำดำมันขาดไว้ ให้นี่ก็เป็นท้ายไว้แล้วให้นี่ น้ำบ่มีบ่ลง อืม เพิ่นคาดไว้น้องมอดลงมาสังเกตเห็นซองไห้เพิ่นคาดไว้ซองไห้ ทางนั้นก็ทำนาบ่ลงเลย ตั้ง ตะวิน ขึ้นกับผู้ดำเสียงไทยไทยตึกตึก นี่นะพอลงมันขาดไว้คืนนี่ ซองไห้เฮ้ยจะดำพงคือเก่าน้องมอดว่ะ ฝนสร้างประตูลงมาอีกเนาะ ได้ดำพงคือเก่าเลยขาดไปเลย สองให้ ให้ถึงกับขาดอีกให้ถึงกับขาดไว้ สามให้สี่ให้ทั้งน้ำหมให้น้ำเหยียบดำ โอ้ทั้งพวกก็ดำหน้ากันไปลงยินแต่เสียงรถไทย โอ้ทั้งทั้งทั้งลุมก็ดำกันผู้ ลุมบ่ น้องมอดก็ลงมาแต่เช้าพุ่นเลยปะลงไง บตนี้กะนะ กะนะบตนี้ คือเรือสี่มัด บตนี้ว่ากะอยู่หลุมนะ ยังยังอยู่ เบิ่งเดี๋ยวน้องมาสิลงเป่ากะบ่ลงไง สิลงเป่าเองดอกกะนะ เดี๋ยวน้องมาสิลงเป่ากะบ่ลงเดี๋ยวเนี่ยมาตีสี่สามมัดนี่ โนพ่อน้องมาสิลงกะเดี๋ยวบ่ลง เหาะแล้วปะลุงเอ้ย กะต้องยำลูกวานนี่ปะลุง อืมตัว กะลูกสองคนดำจีเบิดเลย น้องมอสก็เอารถเข็นลงมาสูบเอาปะลุงเอ้ย เท่านี้กะโอ้ มันจะพออยู่บ่ อากาศจะดีดีแต่ปะลุงไอ้มือนี่ก็ มีงุนมีพวก คึมขนาดมือนี่ คึมก็คึม อืม อากาศดีขนาดปะลุง เขาก็เรียกเป็นได้เคี้ยวพูนอยู่ ถึงกับไทยนาดำปะลุง ทั้งเงินก็ตัดละแล้วลายคือกันปะลุง เบิ่งน้องมอจิกะสลักกินกับปะลุง กินข้าวแล้วหรอปะลุงไง หลังจากกินข้าวแล้วก็เลยลงมาดำนาคือเก่าปะลุง อืมตัวน้องเยี่ยมเป็นหนาใหญ่เลย กินหนาใหญ่แท้
ใหญ่จึงแรกไว้
น้องเยี่ยมเห็ดหนาใหญ่จังเลยไว้ พอน้องมอสปะลุงป่านกันนาปะลุง หนาใหญ่ยังเรียกไว้น้องเยี่ยมว่ะ แต่น้องมอสในโบได้เห็นหนาใหญ่แล้วแล้วเนี่ยน้องมอสว่ะก็สิเละ กะนี่ยังตัดลงมามันสิโพอยู่บนเนาะนี่ ให้นี่เบิดประมาณสิบกว่าหมัดปะลุงไอ้ก็แม่นให้นี่ เศร้าบ่เศร้ากว่าหมัดพอน้องมอสว่ะ ฮะ อืม พางูบมือ เนาะ ว่าเมื่อคืนฝนตกบนแห้งติพอ อืม คืนนี้อย่ามาฝนตกบนแห้ง
น้ำบ่เต็มท้ายน้ำดอก
แล้วพอลงมาฝนตกแห้งแห้งเติบ
จากกันนั่นบ่หูเหมือเมื่อคืนนี่
หืม
นั่นบ่หูเหมือเลย
น้องอย่ามานอนบ่เมื่อเมื่อแห้ง พอน้องมอดขุดเจนาพอลุงไง อืม ขุดเจนามันสีดำได้อยู่ว่ามันแห้ง
คือว่าไอ้นั่นมัน อ้าวสบายดีพี่น้องยามมื้อเช้าอยู่ว่าทันดับหน้าผง
แม่น น้ำก็บ่มีเนาะพอลุง
น้ำก็บ่มีอีก คาดว่าอยู่เทิงปลูกก็สามให้
สมัยบ่ถึง
สามให้แล้วนะคาดมาขึ้นสอง ผู้ที่เป็นอันสามให้
แม่น
ให้ที่สี่ยังว่าตัวนี้มันบุกพงตัวนี้ คุณฟ้าสุลทานกับบุกอยากคอยดีปันใด
เองก็กดติ๊กชายเขาเนาะ
ก็เมื่อคืนในห้องผ้าห้องเปียงๆไปตัดพ้นแห้งเนี่ย
บ่แล้ว
โอ้โหแห้ง
บ่แห้ง
ตกข้าวเดียวหนึ่งเบิด
จะเจอบังคับโต๊ะคือเขา
อืม เออเจมจะโบนะ จะบวเขาแล้วตัวมันผงเลยเนาะขาดผง ขาดผงไปเลย
ขาดวงแล้วผัดน้องพ้นยังตกลงมาห้ามให้ในหนึ่ง
อันนี้
แม่น้องมดเอาน้องบีอีถึงบ่ลุงไง
นี่นี่น้องมดเอา น้องมี
เอาเฮาได้หนาหนึ่งน้องเก็บได้สามหนาปลูกกระโพดบ่ลุงไง หนาหนึ่งน้องมดเดี๋ยวกลัวสามหนาน้องเยี่ยมว่าซ่าน
มันนั่น หนาหน่อยแล้วมันนะ มันแล้วไว้แต่ว่ามันนั่นแล้ว
เอาไงนะ
มันเล่นหนาน้อย
นั่นแหละบ่
นั่นแล้วมันนั่นดำได้น้อยเดียว
แม่น
ได้แล้ว
มันสะมัน
ฮะ แม่นมันซานพังหัวบ่มือบ่ลุงไง ใช่แม่นโอ้ย บ่ทันเฮาดอกเรื่องดำนานี่ มันซาด พังหัวบ่มือนี่แหละเพื่อสิพังได้เนาะ
มึงฟังง่ายได้มันเห็นผง
แต่เป็นน้ำหน้าคือคือเฮาดำว่านี่คักบ่ดีคักแบบนั้นเว้ย เฮามักแบบนั้นคันเป็นหน้าก็บ่คักคันเป็นน้ำนะ
คือหายนี่ปะ
อืมเป็นแบบว่าแล้วๆอะนะ
โอ้
อืมแบบว่านนี้ตัวดำให้ว่านนี้
ดีดีหายบ้าน
ดำแล้วบ่ต้องพังนะแบบผู้ดีไปต้ม แม่น
มันดังพังหัวมือเลยเนี่ย
มันยากดำพังโอมือ
เขาจะหลุดตู้ลงมาผัดยากเลย
มือมือนี่แดดบ่มีไปได้เนาะปกติว่านนี่ว่าซ้ำนี่นะป๊อตกผู้ว่าแดด
นี่แดกแล้วที่เริ่มจัดเลยเฮ้ย
ทางผู้ก็ดำหน้าบ่ลุงไง
แดกแล้ว
อืมทางผู้ขาดไทยเลย ลงทะเลหลายคนซ้ำ
ยังเหลือแต่เฮากับอันนั้นเด้
แม่น
กับป้าแล้ว
แม่น
ก็น่ะเขาจะแล้วบ่เลยเด้
เขาพอเตียกันแล้วเลย
แล้วแหละ
แล้วคือดับง่ายสุด
ดำให้ตะกร้า
แล้วก็
พ่อก็อยากมีไปเวียงเลยเด้อ
ยังก็
พ่ออยากให้แล้วไวๆอยู่นะ
เอาก็ดำไม่ไหว
มันบอกว่าคือเก่า
เงยอยู่หน้าจักหายวะ ยาก เงินดำให้ตะกร้าเลยอันนี้
โอ้ลุงแหลนดำ
หืม
ลุงแหลนดำ
อืม
ลุงได้ไปแล้วป้าสวยแล้ว
นุ่งเล่นนั่นไหน น้ำล้างครับที่เราก่อนฮะเนาะ
แล้วมีเงินจ้าเนาะ
ขนมมันว่าคำใดบุสุภาพขอโทษขออภัยเด้อปะลุงฮอดนี้น้ำมัดก็จะขอลาปิดคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องมอสในเด้อปะลุง